สวัสดีตอนเช้าๆ สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้องนะครับ ที่ติดตามช่องทองคำเขียวด้วยดีเสมอมานะครับ แล้วก็พี่น้องที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ สิพามาเบิ่งครับ บ่าวเขียดน้อยสิพามาลองเลี้ยงอันกุ้งครับ เลี้ยงกุ้งฝอย เห็นเพิ่นเลี้ยงกุ้งฝอย เพิ่นมีรายได้เนาะครับ แต่ว่านี่เฮาก็เลี้ยงเบิ่งเพื่อเป็นประสบการณ์ก่อนเนาะครับ ถึงที่เป็นเรื่องเก่าที่มีคนเฮ็ดแล้วหลายคน แต่ว่ามื้อนี้ลองมาเบิ่งว่ามันเป็นความรู้ใหม่ที่เฮาลอง ใหม่สำหรับพวกเฮาเนาะครับ ใหม่สำหรับพวกเฮา <laughs> เห็นเพิ่นเอากุ้งฝอยมาปล่อยนะครับ ก็สิลองเลี้ยงกุ้งฝอยใส่ในอันไฮ่นาเบิ่งครับ เป็นไฮ่นาประมาณงานเคิ่งนะครับ ปีที่แล้วนี่ใส่ดำนา นี่ปล่อยไว้แล้วนะครับ เป็นน้ำจากคลองนะครับ สูบน้ำบาดาลใส่คลองไว้แล้วนะครับ แล้วเราก็สูบน้ำขึ้นมาใส่เป็นปลาเข่านะครับ ก่อเฟียง อันนี้ก็สภาพแวดล้อมก็แช่น้ำด้วยก่อเฟียง ก่อฟางข้าวนี่แหละครับ มันแห้ง เราก็มาแช่ไว้ให้มันเปื่อย ได้ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วครับ น้ำก็บ่สูงหลายครับ น้ำก็ประมาณครึ่งหน้าแข้งนะครับ ครึ่งแข้ง ครึ่งแข้งนะครับ ก็เพราะว่าน้ำนี่มัน ชื่อว่าน้ำสิเซ็ตโตแล้วนะครับ เพราะว่าบ่ จากแต่กี้เฮาใส่น้ำบาดาล เฮาก็สูบลงคลองไว้นะครับ แต่ว่าเฮาก็เปลี่ยนมาใส่กับไฮ่นาครับ ปรับสภาพเพื่อให้ปรับสภาพน้ำนะครับ อันนี้กุ้งเอาไปซื้อเพิ่นมาครับ เป็นกุ้งฝอยนะครับ กุ้งฝอย เดี๋ยวเอาออกจากถังก่อน เป็นกุ้งฝอย กุ้งฝอยตัวใหญ่นะครับ กุ้งตัวใหญ่นะครับ กุ้งฝอยตัวใหญ่ให้เพิ่นเลือกที่เป็นไข่ให้นะครับ ตัวใหญ่สมควรอยู่ครับ แต่ประมาณหลอดนะครับ หลอดหรือประมาณต้นเข่าครับ ฟางเข่า ฟางแห้ง ตอฟางนะครับ ตอฟาง ปล่อยกะ เพิ่นบอกว่าให้ปล่อยลงบ่ให้เท เดี๋ยวกุ้งสิเต้นออกเองว่าซั่น ปล่อยลงคือเฮาปล่อยปลานี่ละว่าซั่น ปล่อยคือเฮาปล่อยปลานี่ ปล่อยให้กุ้งมันค่อยๆไต่ออกนะครับ มันบ่ไต่ออก เพราะว่าคันเราปล่อยลงแฮง น้ำนี่บ่ทันได้ อุณหภูมิสิบ่ปรับ เขาสิปรับอุณหภูมิบ่ทันได้ปานใดครับท่าน ครับ กุ้งสิตกใจ แต่ว่าแต่ฮู้นะครับ เป็นความรู้ใหม่ ว่ากุ้งก็สิตกใจ ให้เต้นออกครับ ให้เต้นออกเอง อันนี้น้องเพิ่นบอกนะครับ ผู้เพิ่นเคยเลี้ยงแล้วเพิ่นเลี้ยงกุ้งขายนะครับ เพิ่นเคยเลี้ยง แต่บ่รู้ว่าเพิ่นได้ขายกุ้งเลี้ยงแล้วไป แต่ว่าที่ไปซื้อมาเป็นกุ้งที่เพิ่นไปดักอยู่นำคลองนะครับ มาให้เฮา แต่ว่าส่วนหนึ่งมันก็ว่ามันบ่พอขายล่ะ เพิ่นเลยได้ไปดัก อันนี้เว้าถึงว่าเป็นเลี้ยงไว้เป็นอาหารก็ได้ เป็นอาชีพเสริมก็ได้ครับ จากงานประจำหรือว่าที่เป็นอาชีพหลักก็ได้ครับ คันมันขายดีอะ คันเลี้ยงดีอะ นี่นะครับ ให้ค่อยไต่ออกครับ กุ้งก็สิค่อยไต่ออก ก็หัวแต่เคยเฮ็ดนี่แหละครับ <laughs> ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เดี๋ยวให้ขยับมาจักหน่อยก่อน เพราะว่าสำคัญก็คือน้ำเนาะครับ เพิ่นว่าน้ำนี่ต้องปรับสภาพให้ใกล้เคียงธรรมชาติก่อน เพราะว่าช่วงฤดูแล้งนี่น้ำที่บ่ค่อยมีเนาะครับ น้ำที่บ่หลาย นี่ครับ ก้อยออกแล้ว ปี 2564 ครับ ปีใหม่เริ่มมาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เป็นวิธีการทดลองนะครับ อันนี้อยู่ในขั้นทดลองเลี้ยงนะครับ ทดลองเอากุ้งมาเลี้ยงนะครับ เป็นกุ้งฝอยตามท้องไร่ท้องนาเฮาแตะเก่า แล้วบัดนี้มันไปอยู่ในคลองครับ ช่วงนี้ไปอยู่ในห้วย อยู่ในห้วย อยู่ในคลอง สิเอามาลองเลี้ยง ว่ามันสิผ่านฤดูแล้งนี่ไปได้บ่นะครับ แต่ว่าน้ำก็คือผมก็ปรับสภาพตามเห็นเพิ่นเฮ็ด ผู้เพิ่นเคยเลี้ยงปลาเพิ่นก็ว่าฟางข้าวเป็นที่อยู่ของกุ้งได้ ของปูได้ สมัยตอนที่มันเป็นต้นข้าวนะครับ แล้วก็เอามาปรับสภาพ เพิ่นก็ว่าฟางข้าวเป็นอาหารของปลาได้ ถ้ามันผุมันย่อยลง ตรงนี้ก็เหลืออยู่น้อยเดียวครับ บ่เหลือหลาย เพราะฟางข้าวปีบางหันงามอยู่ครับ บาดนี้สิมาลองเลี้ยงกุ้งนะครับ เลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ เป็นไฮ่นาประมาณงานครึ่งนะครับ 1 งานครึ่งนะครับ นี่ครับ ปล่อยตอนเช้านะครับ พระอาทิตย์กำลังส่องแสงโพเพก หรือว่ากำลังออก มีความร้อนจักหน่อย มีแสงสว่างน้อยๆนะครับ ถ้ามาตอนเที่ยงๆนี่แดดสิฮ้อนโพดนะครับ บางทีกุ้ง ส่วนใหญ่กุ้งเพิ่นก็ดักไซตอนกลางคืนนะครับ เพิ่นดักไซกุ้งตอนกลางคืน ตอนเช้าเพิ่นก็ไปยาม ก็คือไปเบิ่งลอบเบิ่งไซหั่นล่ะ เขาออกมาตอนเช้าก็พอดีนะครับ กำลังออกครับ กำลังออก ลองเลี้ยงเป็นอาหารนะครับ เลี้ยงอาหาร ถ้ามันหลาย ถ้ามันเหลือกินเหลือแจกก็จั่งค่อยเอาไปเป็นธุรกิจใหม่
เอามาฝากมาต้อนตอนเช้านี้ครับ สำหรับการปล่อยกุ้งให้พี่น้องได้รับเบิ่งนะครับ ไปลองเบิ่งครับ ผู้ใดอยากเลี้ยงกุ้ง แต่ทางเพิ่นก็แนะนำอีกว่าให้มันเป็นรกๆ ไว้ครับ เพราะว่ากุ้งสิลอกคราบ มันสิอ่อนแอตอนลอกคราบ สัตว์อื่นนี่กินได้ กินตอนลอกคราบนั่นล่ะ แต่ถ้าใหญ่แล้วก็บ่เป็นหยัง ฉะนั้นพื้นที่ต้องมีหม่องให้เขาพรางโต คือเขาซ่อนโตตอนลอกคราบ จะเป็นเฟียงแห้ง หรือว่าหญ้าแห้ง ป่าแห้ง หรือว่าสะเลียนเก่าๆ หรือว่าท่อนะครับ ท่อ PVC ให้ได้ซ่อน ให้หลบซ่อนภัยจากตอนลอกคราบนะครับ นี่ก็สิซอยสำคัญเลยครับ นี่เรื่องนี้ แล้วก็อาหารนี่อย่าขาด อาหารปลาดุกก็ได้นะครับ ก็แช่น้ำก่อนให้นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ เอากุ้งฝอยมาปล่อยนาครับ มื้อนี้ครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพดีทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ